อ่านไทยให้คล่อง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการอ่านแจกลูกคำประสมสระอู ไม่มีตัวสะกดในภาษาไทยกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นในการอ่านแจกลูกคำกันค่ะ โดยในรอบที่ 1 ให้ทุกคนอ่านออกเสียงแจกลูกคำและอ่านเป็นคำตามครูกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถอ อู ถู ทอ อู ทู
ปลาทู
บอ อู บู
บูชา
ปอ อู ปู พอ อู พู
ชมพู
ฟอ อู ฟู
ถ้วยฟู
มอ อู มู
มูเตลู
คราวนี้รอบที่ 2 จะให้ทุกคนอ่านออกเสียงอ่านแจกลูกคำตามครู จากนั้นออกเสียงอ่านเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ ถอ อู
ถู
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถอ อู ทอ อู บอ อู ปอ อู พอ อู ฟอ อู มอ อู คราวนี้รอบที่ 3 จะให้ทุกคนฝึกอ่านแจกลูกคำและอ่านออกเสียงเป็นคำด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ค่ะ
ถอ อู ถู
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ติดตามชม สระอูไม่มีตัวสะกดตอนที่ 3 ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ